สวัสดีครับ เวลา 4 โมงเย็นวันที่ 14 มกราคม 2024 ก่อนนัดฟุตบอล สายดีนะครับ นัดฟุตบอลเอเชียนคัพสายดีกรุ๊ปดีจะฟาดแข่งกันระหว่าง เวียดนามและญี่ปุ่นUAE ฮ่องกงแล้วก็อิหร่านปาเลสไตน์คืนนี้ครับ มาอัปเดตตารางสายกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B น้อยหนึ่ง กาตาร์ สาย A นะกาตาร์ชนะ1นะครับ แข่ง1ชนะ1ได้3แต้มไปเรียบร้อย จีนและทาจิกิสถานเสมอกัน 0-0 นะครับ คนละ1แต้ม เลบานอน0แต้มนะครับนี่คือกรุ๊ป A กรุ๊ป B ออสเตรเลีย3แต้มนะครับ เมื่อคืนนี้ชนะอินเดียไป 2-0 อุซเบย์แล้วก็ซีเรียได้คนละ1แต้มนะครับ เสมอกันไป 1-0 ประตูต่อ 0 คนละ1แต้มไป มาดูนะครับวันนี้ คู่เอกก็คือญี่ปุ่นกับ เวียดนามเลยครับเดาว่า ญี่ปุ่นน่าจะได้3ลูกขึ้นนะครับ มี3ลูกขึ้นแน่ เวียดนามน่า จะตั้งรับและรอสวนตามสไตล์ แต่ดูแล้ว จินตนาการญี่ปุ่น มินามิโนะ แล้วก็เอนโด ก็แต่ละตัวในโห ในจากลีกยุโรปทั้งนั้นเลย ส่วนอิหร่านแล้วก็ ปาเลสไตน์ไม่น่าลุ้นนะครับคู่ดึกนะครับ แล้วก็น่าจะ3ลูกขึ้น UAE กับฮ่องกงก็น่าจะห่างกันอยู่ UAE น่าจะมี2ลูกขึ้นหรือ3ลูกขึ้นอะไรเงี้ย แต่ชนะแน่นอนชนะอีกเท่าไหร่นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ จะมีอยู่2สายกลุ่ม C กับกลุ่ม D นะครับ แล้วส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะมีกลุ่ม E และกลุ่ม F ตามลำดับไป เดี๋ยวอาจจะเอามาลงอีก ครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ รอรับชมรับเชียร์นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ